แล้วก็แบบทำให้แบบคิตตี้ นอนอย่างนี้ แล้วพ่อก็ดูว่ามันเป็นสีขาวอะ
อืม
แล้วหนูจับให้ดูคิตตี้มาเร็ว ติ๊ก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  นี่นี่อุ้ยไม่จับดีกว่า ตัวหนักจะตาย แค่จับก็รู้สึกแล้วนะ พ่อแค่หนูจับอะหนูก็รู้สึกเลยนะว่ามันหนัก
มันอ้วนเหรอ
ใช่ แค่จับก็รู้สึกแล้วว่ายกไม่ขึ้นเพราะว่ามันหนักมากๆเลย
อืม
มาถึงนี่เลยเหรอคิตตี้คิตตี้คิตตี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คิตตี้ขึ้น ขึ้นนี้เลยเหรอขึ้นนี้ คิตตี้ติ๊ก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 
โอ้โหมันจะเตะมือ
ไม่เตะหรอกนะอาจไม่
อ้วนนะตัวเนี้ย
น่าดู
อ้วนบึกเลยโอ้โห
พ่อขาวไหม
อืม
อ่ะ หากินได้ มันจะเดินตามมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย เหนื่อยมากเลย มันไปนู่นเลยไปนู่นเลยอ่ะ ไปไกลมากเลย อยากก็ดี